สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ IPM Entertain ค่ะ กับน้องพลอยวันนี้ แล้ววันนี้นะคะเด็ดมากๆเลย เพราะว่าน้องพลอยพาคุณผู้ชมกันอยู่ที่นี่เลยค่ะ Central World นั่นเองนะคะ ชั้น 7 หน้าโรงหนังแบบนี้ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเขามีงานแถลงข่าวเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องสูบคู่กู้โลกนั่นเองค่ะนำแสดงโดยคุณหม่ำจกมกและคุณเปิ้ลนาคอนเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าค่ะ ว่าที่มาที่ไปรวมไปถึงรายละเอียดภายในงานจะมีอะไรกันบ้าง ตามน้องพลอยมาเลย
ยินดีต้อนรับนะฮะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะฮะแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนนะฮะนะครับก็เอาเป็นว่าตอนนี้เรามี Presentation นะครับมาให้ดูกันก่อนนะครับงั้นตอนนี้ขอเชิญพี่ๆสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรตินะฮะทุกท่านไปดู Presentation ชุดนี้กันก่อนครับเชิญเลยครับ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะพลอยก็อยู่กับพี่หม่ำแล้วค่ะซุปตาเมืองไทยตอนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องของการอนุรักษ์วัฒนธรรม อย่างพี่หม่ำแล้วเนี่ยพี่หม่ำคิดว่าอนุรักษ์วัฒนธรรมอะไรคะ
ผมว่าคงเป็นเรื่องของการไหว้นะครับ
ค่ะ
และการยิ้มเนี่ยเป็นเสน่ห์ของคนไทยเราคนไทยเนี่ยคือเป็นคนยิ้มสวยไหว้สวย
อืม ค่ะ
มารยาทงามผมว่านี่เป็นอันนี้มากกว่า
ค่ะอันนี้ใช่ไหมคะแล้วถ้าเกิดให้เลือกล่ะคะอาหารไทยชอบทานอะไรมากที่สุดทานเป็นประจำบ่อยมาก
ครับ ถ้าเป็นประจำบ่อยๆก็คงเป็นลาบกับส้มตำมันแหละใช่
อ่า
ก็
ของคู่คนไทยเลย
ใช่ใช่ใช่กินง่ายสบายใช่
เออกิน กินง่ายสบายอยู่ท้องด้วย
ใช่ใช่
แล้วหนังไทยล่ะคะที่พี่หม่ำชอบดูเป็นประจำหรือว่าจำจนถึงทุกวันนี้เลย
ผมชอบดึกดำดื๋ยครับหนังไทยเรื่องดึกดำดื๋ยนะครับเป็นหนังที่ดูแล้ว
เออ ค่ะ
สบายอกสบายใจไม่ต้องเครียดอะไรมากไม่ต้องคิดอะไรเยอะง่วงก็นอนนะครับครับ
<laughs> คิดอะไรเยอะ <laughs> แล้วเปิดดูใหม่เหรอคะ
ครับแล้วเปิดดูใหม่
แต่อันนี้แผ่นแท้ใช่ไหมคะพี่
ครับเพราะผมไม่ซื้อของปลอมครับ
อ่า
ซื้อของแท้
โอเคค่ะคุณผู้ชมขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะพลอยก็อยู่กับน้องแม็กกี้แล้วค่ะนางเอกภาพยนตร์เรื่องสูบคู่กู้โลกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็คงเป็นเรื่องมารยาทไทยอะค่ะก็เราเป็นคนไทยเราก็ขึ้นชื่อเรื่องความเป็นไทยหญิงไทยในวรรณคดีก็ต้องสวยงามต้องเรียบร้อยการวางตัวการที่จะยืนการที่จะเข้าสังคมหรืออะไรเงี้ยค่ะเราต้องมีมารยาทต้องพูดจาไพเราะต้อง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม น้อมน้อม
นอบน้อมต่อผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในเรื่องของการน้อมน้อมนั่นเองใช่ไหมคะวันนี้ต้องขอบคุณน้องแม็กกี้มากๆขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะพลอยอยู่กับอีกหนึ่งหนุ่มหนึ่งพระเอกค่ะ จากเรื่องสูบคู่กู้โลกนั่นเองน้องภูมิค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อพูดมาครับอยากอนุรักษ์แบบว่าการไหว้มากกว่าพี่
ไหนไหว้สิไหว้สิ
แบบว่า
โอเคเลิศเป๊ะค่ะทำไมถึงอยากอนุรักษ์การไหว้
เพราะว่าผมรู้สึกว่าแบบ อย่างแรกเนาะก็ที่เดียวในโลกที่เขามีกันใช่
มีที่เดียวในโลก
ก็ควรจะเก็บอันนี้ไว้ใช่เพราะว่าแบบแล้วคนไทยแบบว่าเวลาไหว้กันผมรู้สึกแบบ มันแบบมันสื่อได้ทุกอย่างเลยการ
การไหว้คือดูเป็นคนไทยมากที่สุด
ขอบคุณการใช่ ใช่มันดีนะพี่เจอกันไหว้กันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะยอดโอเควันนี้ต้องขอบคุณพระเอกหนุ่มจากเรื่องสูบคู่กู้โลกค่ะน้องภูมิขอบคุณค่ะ
มากครับผมมากครับพี่
หล่อมาก โอ้โหคุณผู้ชมคะเป็นยังไงกันบ้างคะบรรยากาศภายในงานมีแต่เหล่านักแสดงที่สุดยอดจริงๆเลยใช่ไหมคะแต่ว่าสำหรับวันนี้ค่ะเวลาของรายการ IPM Entertain เนี่ยหมดเวลาลงแล้วนะคะยังพบกับน้องพลอยได้ใหม่ในรายการนี้และเวลาเดียวกันนี้ค่ะก่อนจะจากกันไปนะคะต้องขอขอบคุณเลยผู้สนับสนุนที่น่ารักของเราค่ะคุณผู้ชมเครื่องสำอาง MTI The Professional Makeup นะคะแต่งหน้าน้องพลอยให้สวยขนาดนี้ค่ะโค้กค่ะโค้กเนี่ยซ่าสุดๆต้องโค้กแน่นอนค่ะคุณผู้ชมและเสื้อผ้าสวยๆนะคะห้องชุดจีสตาร์นั่นเองสุดท้ายค่ะนี่ใครอยากจะมีกระเป๋าสวยๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชม Giorgiana อิตาลีนั่นเองค่ะหาซื้อกันได้เลยนะคะหมดเวลาจริงๆค่ะวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพร้อมกับบรรยากาศภายในงานเลิศๆแบบนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เวลาแถลงการณ์ ระบบกำลัง
สวัสดีครับผมหม่ำครับนะครับ IPM นะครับสื่อสร้างสรรค์สังคมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะครับครับ